มาทุ่งนานะคะ วันนี้ตัวที่อยู่มองเห็นอยู่ไกลๆนะคะปลายเล็บเนี่ย ตรงนั้นที่เป็นสีของดินก็คือถมดินนะคะ ขุด สระน้ำขึ้นมาเพิ่มสองสระแล้วก็เอาดินจากสระเดิมรวมทั้งหมดจะมีสามสระเป็นสระยาวแล้วก็สระเล็กอีกสองนะคะเดี๋ยวเราค่อยดูนะคะ ส่วนตัวนี้คือ เดิมอ่ะที่ของเราเราก็จะทำ แบ่งส่วนหนึ่งเป็นถนนสาธารณะแล้วก็ไป อ่ะแล้วก็มีที่ข้างๆ ที่ข้างๆเขา ก็เลย ขยายถนนสาธารณะออกนะคะ เราก็เลยต้องมา ฝังเสาใหม่ นี่เสาปูนนะคะ วันนี้ก็จะมาช่วย คุณสามี จับลวดหนาม ขึงเสาปูนนะคะ ปกติจะไม่ได้ทำนะคะวันนี้คนที่ช่วยงาน ของอคุณสามีเขาไม่มานะคะเขาเบี้ยว ดิฉันก็เลยได้มา โอ้รู้สึก ดีนะคะไม่แดดถ้าแดดคงจะร้อนร้อนน่าดู ส่วนใหญ่ จันทร์ถึงศุกร์เราจะทำงานในร่มนะคะ <laughs> ไม่ไม่ค่อยได้มาทำงานแบบนี้นะคะ แต่ก็ทำได้อยู่นะคะ ก็ต้องอาศัยความอดทน ใหญ่ก็ทำงานพวกเอกสารพวกอะไรพวกนี้ ก็ทำไว้นะคะเผื่อเป็นวิถีชีวิตในอนาคตข้างหน้า ถ้าเกษียณก็ก็จะมาเป็นเกษตรนี่แหละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปช่วยเขาทำงาน
เดินอยู่เส้นหนึ่งนี่ซื้อมาเมื่อวาน ท่านได้เดินอยู่ บ้านผมแต่ตรงนี้เนี่ยเมื่อยที่ตาย สองร้อยกว่าบุงกี
ตัวนี้เป็นสระ ที่ขุดเพิ่มนะคะ คือดินที่มันยังตรงนี้ดินยัง ไม่เสมอกันคือมัน ถ้าเราจะต้องการดินอีกก็ต้องขุดลงไปอีกมันก็จะดูลึกไปนะคะ ก็เลยเอาไว้ก่อน ก็เลยได้แบบนี้ ก็น่าจะได้สั่ง ซื้อดินขึ้นมาเพิ่มนะคะตัวนี้สระที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้คือสระเดิม สระเดิมก็มีส่วนหนึ่งได้เอาดินออกมานะคะจากส่วนนี้ด้วยตัวนี้เป็นสระน้ำตัวเดิม อ่าเดี๋ยวเราเดินดูนะคะ ตัวนี้ก็มีโครงการจะปลูกพวกต้นไม้อยู่นะคะรอรอ ให้ดินมันอยู่ตัวกว่านี้ก่อน ค่อยๆทำไปนะคะ ทีละเล็กทีละน้อย เพราะว่าจะลงมะม่วง มะพร้าว แล้วก็มะละกอพวกพืชผักอะไรต่างๆนะคะ เนี่ยน้ำใสมากเลยนะคะเพื่อนๆสามีของดิฉันเขาก็มีโครงการเยอะมาก เพราะว่าไปฟังจากพี่ๆน้องๆใน YouTube ช่องต่างๆ เขาก็อยากทำนะคะ ตอนนี้ก็สระน้ำตัวที่สองนะคะ แล้วก็จะเชื่อมกับอีกตัวหนึ่งเป็นรวมทั้งหมดในนี้นะคะ ก็จะเป็นสาม ยังมองภาพไม่ออกว่าจะทำการเกษตรอะไรนะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อได้ปลูกได้อะไรก็จะมาอัปเดตอีกทีนะคะ แต่ตอนนี้น้ำใสมาก ขุดลงไปไม่ค่อยลึกค่ะ ประมาณสักสองเมตร สักเมตรครึ่งน้ำก็มาแล้วนะคะ แล้วเขาก็ยังทำอ่า อะไรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ นี่ก็ดูมาจากคลิป YouTube ช่องการเกษตรทั้งหลายนะคะ วันทั้งวันนั่งอ่ะนั่งดูนั่งฟัง YouTube เนี่ยโอ้โหสุดๆเลยนะคะ เนี่ยเรียกว่าฟังแล้วมีประโยชน์มากฟังแล้วเอามาทำนะคะ สามีทำแต่วันนี้เขาไปทำลวดน้ำก็เลยให้ดิฉันมากลับไอ้จุลินทรีย์เนี่ยเขย่าเขย่าแล้วก็ตากไว้ บอกว่าถ้ามันมีฝุ่นให้เขย่าก็ไม่รู้มีฝุ่นไหมเขย่าหมดเลยนะคะเอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะ เดี๋ยวขอเวลาเขย่าจุลินทรีย์ต่อนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ